สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้ว แล้วก็เอื้อยเปิ้น มื้อนี้พากันไปปั่นข้าวซ่อยอาวสี แล้วก็มื้อนี้หลายกองแฮงพี่น้อง มื้อนี้ข้าวตายคักๆ มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่
กองนี้ก็แม่นนี่
กองนี้ก็แม่นพี่น้อง อันนี้เป็นนาอาวสั้นจ้ะ น้องสาวหล่าอีพ่อ แล้วก็กองข้าวเอื้อยเปิ้น แล้วก็กองข้าวอาวสี น้องชายหล่าอีพ่ออีก ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวไปปั่นพุ้นก่อนพี่น้อง สองกองอยู่พุ้น แล้วก็มาปั่นกองนี้ ตายคักๆ มื้อนี้พี่น้อง
กองข้าวเปิ้นเพิ่นละจะได้หลาย อุ้ย เออ ว่าที่ว่าเขา
มันจับไอ้เพลอถ้วยฮะ บ่เปิ้น จับไอ้เพลอถ้วยฮะ
จับไปให้กับเจ้า
จับให้กับเจ้าคน เอ้ยเนาะ เปิ้น
พี่น้อง ปั่นข้าวนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย นะ พุ้นละ ปั่นข้าวนาอาวสี แล้วก็ปั่นนาเอื้อยเปิ้น ยังมาปั่นกองนี้ สามกองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สามกองนะพี่น้องเนาะ ปั่นข้าว ป๊าด แต่ก็ดีใจพี่น้อง เพิ่นได้ข้าวหลายก็ดีใจนำเพิ่น นาอาวสั้นยังได้หลายเนาะ ยังบ่ได้เกี่ยวเบิดเลย
มันได้เบิดเด้ แต่นามันยังได้ 100 ปีกาย
ปีนี้สองท่งเลยเนาะ
แม่มาแบ่งแน่
มันได้ฮอด 200 พุ้นปีนี้
มัน 100 ปลายแล้วข้าวมันบ่เป็นปีนี้นะ
เออ โอ้ย 100 ปลายเกือบ 200 พุ้นแหละ สองท่งเด้ ป๊าด พี่น้อง ข้าวเพิ่นแต่ละปีก็ได้ 100 ปลายแล้ว ปีนี้เกือบฮอด 200 พุ้นแหละปีนี้นะ สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ที่แหละนาอ้ายนาน้องพี่น้อง ไผลง ไผปั่นก็ไปซ่อยกัน บัดจนนี้ปั่นเพิ่นก็ไปซ่อย เออ ทางไว้หาบ่วงแล้ว
โอ้ย ฟ้ายัดแต่หายเลยท่าน อยู่นำกันน้อยนี่แหละ
เปิ้นก็มาซ่อยแบบอ้ายน้องกันพี่น้อง มาซ่อยกัน ไผปั่นก็มาซ่อยแบบนี้นะฮะ พอปั่นข้าวเขาขึ้นแล้วแล้วเบิด ก็สิต้มเป็ดต้มไก่ซุ่มแซวสู่กันกินเด้อบาดนี้ สลองของเขาขึ้นเล้าเด้ เติมพลังก็กินข้าวพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
เอาน้อย เออ
เอาเลยพี่น้อง มึงประชาชนกินข้าวนี่ว่าสินี่
เออ
กินผู้บ่กิน
ต้มไก่ ไก่ไม่ไข่
ไก่ไม่ไข่ ไข่อะไรหลายวันเนาะ มกเนาะ คือสิแซ่บไปไข่มันนะ
ผักมกก่อน เข้าไปแล้ว
วุ้น
เส้นไส้แซ่บ กินแล้วกินอีก แล้วมาฮอดนี่ยาก
โอ้ กองใหญ่แท้กองข้าวนี่นะ
ของแท้ก่อน ประมาณ 170 มันก็ว่านี่แหละ
ประมาณ 170 ว่าซั่น
เจ้าของนามันเนาะ
เจ้าของนาเพิ่นรับประกันว่าได้ 170 นี่แหละว่าซั่น
เดี๋ยวจะเอา
แล้วก็เลยได้ 70 ก็พอแล้วดิ
กินต้มไก่ยังดีเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ก็ 80 ปลาย
อย่าไปท้า มัน
ฟ้ามาแต่เช้าก็เลยบ่ได้กินข้าวจักคน
อ้อยอ้อนอย่างอ่านเอาอัน 110 ข้าวเพิ่นน่ะ 110 ปีกายนี่
คือตาทางเพลงนี้ยากได้
นั้นปีนี้นะ
100 ปลายมันก็คือทางเพลงนี้ค่ะ
ยังได้ 105 เปา
เต็มม็อก เต็มม็อก
กองส่ำนั้น
นะ แต่ละม็อกหาทางเพลงนี่แก้
กองส่ำนั้นนะห้องเดียว
เพื่อนในข้างนะได้สองรถ
มันลุกขึ้นนำ
เพื่อนยาวๆ เพิ่นได้สองรถ รถกูได้สวดๆ มันม็อกใหญ่
60 ปีนั้น ปีนั้นมันก็ได้ 60 นะ
เพราะว่ามันตายที่แทงไหน นาอีพ่อก็ยังเป็นนี่แหละนะพ่อเนาะ
ปีกายนี่บ่เอ๊ะกับ
ปีกายได้ 50 ปลายนะ
แก้วมาปีนขึ้นมาจนได้งอยรถเอ้ยนะเอ๊ะ บัดปีนี้เอาสองห้องเลยส่ำนั้น
แท้ยังบ่เกี่ยวแล้วเบิดดิ ข้าวอันน่ะแถวกลางๆ แบบ
เขามีแล้วก็
ตายแทงบ่
ตอนเที่ยงอะ เขามาแต่เพิ่งเกิดประมาณ 2-3 โมงได้ปั่นน่ะ
2-3 โมง
ประมาณ 3 โมงอยู่นะแม่โอ้
พอดีเที่ยง พอดี
มากับพี่ยังว่า
แก้วช่อย
แหละ ลุงมีละ รับประกันแล้ว ตรง
นั้นแหละ ไปช่วยเตี้ยผู้นั้นบ่ดึง ผู้นี้บ่ดึง ตายปิงหุ้มกันปานนั้น โบ้ยเพ้อ เมื่อหาปีจับกกข้าวอีกโตนึง
จริงจังให้ว่าเพิ่นเว้านะพี่น้อง
แล้วเข้ามาบ้าน
เข้ามาบ้าน มื้ออื่นปั่นของมึงตอนเช้า ของมึงมันไกล
ไปแต่เช้า
เขาก็บ่ออกไปเนาะ เขาก็
มึงก็โทรถามมึงก่อนก็
โทรถามมึงบ่แล้วก็
บ่แล้วก็ไปแก้เสื้อเขาโอ้ย
ช่วยขึ้น
เริ่มมาเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกันว่าได้จักเป่า ป๊าด อันเฟืองปกหัวพี่น้อง ลมพัดมาทางนี้ มาลุ้นนำกันว่าข้าวเพิ่นได้จักเป่าข้าวอาว วันนี้มีงานหนักพี่น้องเอ้ย หลายข้าวหลายกองอยู่ ข้าวหลายท่งเนาะ หลาย มีแต่ข้าวอ้ายข้าวน้องอะ ต้องได้ไปซอย บ่ไปซอยก็บ่ได้ ไหลจกๆ พี่น้อง สะออนเด้ บ่าวแก้ว บ่าวเอ๊ะ บ่าวแซก กะละพุ่นโยนอยู่เทิงพุ่น อีพ่อเป็นคนป้อน พุ่นพี่น้อง อาสั้นสี่คนเวลาโยนเข้า เข้ากองบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้คนละมือ ได้สองเป่าแล้วพี่น้อง ป๊าด แป๊บเดียว ได้สองเป่าสามเป่าแล้วเด้อ บัดนี้ พี่น้องก็เบิ่งไกลๆ ก่อน แข็งแรง แข็งแรง ไอ้เปิ้ล แข็งแรง สะออนเท่าไหร่ครับ ป้าสะออนแล้วเข้าเวลามันไหลออกมาเลยนะ พี่น้องเอ้ย ไหลออกมาโจกๆ เต็ม เอาทุกคน เจ้า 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 เร่งมือพี่น้อง เดี๋ยวสวยแล้วสิฮอดเนาะ ไปเป็นข้าวอาวสีพี่น้อง น้องสายลาอีพ่อ ข้าวไอ้เปิ้ลอยู่พู้น ไอ้เปิ้ลพี่น้อง แล้วก็ปั่นข้าวไอ้เปิ้ลต่อ ข้าวไอ้เปิ้ลอยู่พู้น ปักเก็ก เห็นข้าวเหลืองๆ ไว้พี่น้องแถวพู้นล่ะ แถวป่าพู้นล่ะ ข้าวไอ้เปิ้ลก็อยู่ไกลคัก ซอยกันคนละไม้คนละมือ แป๊บเดียวได้สอง สี่ หก เจ็ด แป๊บเดียวได้เจ็ดเป่าเลยพี่น้อง สะออนตอนข้าวไหลออกอะ โจกโจกนะ กองเฟืองก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวพี่น้องปั่นข้าวนะ บ่ได้โดน นี่คือว่าจะประมาณ 70-80 นี่แหละพี่น้อง ประมาณ 80 เป๋านะ ข้าวตัวนี้คิดว่าได้ ถ้าเบิ่งว่าปั่นออกมาจะแม่นความจอนนี่ว่าบ่ บึดจำบึด บึดจำบึดพี่น้อง หลายคนซอยกันคนละไม้คนละมือ กองเฟืองก็เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับ พี่น้องเอ้ย ขนาดแดดยังบ่ออกพี่น้อง แดดยังบ่มี เราจะไปโยนข้าวแป๊บเดียวหนึ่งพี่น้อง ก็ยังฮ้อน เดี๋ยวจะไปจักหน่อยก็จะไปถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตนี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิไปยกข้าวช่วยเพิ่นแล้วก็สิมาถ่ายต่อ ใผใจดีก็มาซอยได้พี่น้องเอ้ย ทีนี้เฮือนนี่ก็มาซอยสามคน มีพ่อ มีจอนนี่กับบ่าวเอ๊ะ แป๊บเดียวได้หลายเป๋าเลยพี่น้อง แป๊บเดียว ดังจักหน่อยพี่น้อง เว้าบ่ค่อยได้ยินเนาะ เสียงดังรถปั่น ได้หลายเป๋าเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ปั่นแป๊บเดียว มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะได้หลายส่ำใดข้าวปีนี้ นี่เป็นนาอาวเนาะ ปีนี้คิดว่าจะประมาณ 80 เป๋าเลยพี่น้อง ได้หลายเป๋าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครอบครัวจอนนี่ก็มาเบิด บ่ได้มาแต่อีแม่กับน้องตินก็ไปโรงเรียน ตอนนี้โรงเรียนก็เปิดแล้วพี่น้องเอ้ย น้องตินเพิ่นก็ไปโรงเรียน บ่าวเอ๊ะพี่น้อง ขมุบขมุมให้เพิ่นเฮ็ดเวียก แป๊บเดียวได้หลายแล้วพี่น้อง ข้าวนะ ป๊าด สะออน ซอยกันคนละไม้คนละมือนะพี่น้องเนาะ ให้แล้วไวๆ นี่มาจักคนวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคนพี่น้องมื้อนี้นะ มีแต่อ้าย มีแต่น้อง อันนี้กะหลาน อันนี้กะหลาน อันนี้กะน้อง นั่นกะอา นั่นกะอาว มีแต่พี่น้องครอบครัวแหละพี่น้องเนาะ มาซอยกัน มื้อนี้งานหนักพี่น้องเอ้ย ข้าวหลายกอง มื้อนี้ข้าวสามกอง สี่กอง สี่กองกับนาอาวนะมื้อนี้เนาะ นี่ปั่นข้าวสี่กอง ห้ากองพี่น้อง มีแต่นาพี่น้องนี่สี่กอง แล้วก็นาเพิ่นมาหาให้อีก ปั่นให้อีกพี่น้อง เป็นห้ากองมื้อนี้ ก็มีข้าวนาอาวนี่พี่น้อง แล้วก็นาอาวอีกผู้หนึ่ง น้องรองจากอีพ่อ แล้วก็มีข้าวอาสั้นเป็นสาม ข้าวเอื้อยเปิ้นเป็นสี่ แล้วก็ข้าวกองที่ห้าเป็นเพิ่นมาหาปั่นให้พี่น้อง มื้อนี้ปั่นเบิดมื้อเลยนะพี่น้องเนาะ จุดนี้ก็จะได้เมือเฮ็ดกินเลยบัดนี้ เมือเฮ็ดเวียกเฮือน ปั่นข้าวนี้แล้ว นาเอื้อยเปิ้นข้าวน้อยอยู่ จะให้บ่าวเอเพิ่นไป ให้บ่าวเอเพิ่นไปปั่นซอย ส่วนนาอาสั้นตัวนี้ตอนแลงยังออกมาปั่นซอย เพราะว่าเพิ่นปั่นตอนแลงพุ้นละ 3-4 โมงพุ้นพี่น้อง นาอาสั้นประมาณตอนแลงเพิ่นก็สิปั่นอีก ตอนแลงยังออกมาซอยเพิ่น ปั่นนาอาวนี่แล้วก็สิไปปั่นนาเอื้อยเปิ้นต่อพี่น้อง นาเอื้อยเปิ้นน้อยเดียวนึงดอก แล้วสิไปปั่นนาอาสั้นต่อ บัดนาอาสั้นเพิ่นก็ปั่นตอนแลง มื้ออื่นเพิ่นก็ลงเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวคือกันพี่น้อง อาสั้นกะ จุดนี้ก็สิลงเกี่ยวคือกัน พอดีเกี่ยวชนกันพอดี ข้าวหลายๆ เป๋าเติบเลยพี่น้อง มานับกันว่าได้จักเป๋า อยู่พุ้นสอง อยู่พุ้นเพิ่นกำลังเอามาสอง แล้วก็ 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 แต่ยังบ่แล้วเบิดพี่น้อง ยังกองบักใหญ่อยู่ เพิ่นกำลังมัดอยู่พุ้นก็สองเป๋าเด้ ตัวนี้นับใส่แล้ว นี่แหละพี่น้องเนาะ พี่น้องกันมีหยังก็มาซ่อยกันพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะขนข้าวเมือ บ่ได้ขนใส่รถไถเมือพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยแท้เมื่อยว่า ไปโยนข้าวเมื่อกี้นี่ฮ้อน กองเฟืองก็สูงสูงพี่น้อง ใกล้สิล่มแล้วนะ สูงแฮง ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิเห็นความสำเร็จแล้ว ข้าวก็ได้หลายสอบหลายเปาแฮงพี่น้อง โอ้ยเนาะ ออนซอนเด้พี่น้องเอ้ย ข้าวหนักแท้หนักว่าพี่น้อง ยกแต่ละฟอดน่ะหนักแท้หนักว่า มัดหนึ่งยกเกือบบ่รอดข้าวหั่นนะ ข้าวเพิ่นงาม เบิ่งตอเฟืองก็ฮู้ว่าข้าวงาม ข้าวเฮ็ดนาน้อยเดียวพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดฟาร์มงัวที่เหลือ เพิ่นเฮ็ดนาแต่น้อยเดียว ได้ข้าว 80-90 เปา อันนี้ 80 ปลายแหละ ยังเหลืออยู่หั่นก็ประมาณ 90 เปา ข้าวงามบ่เนาะ ข้าวลาวหนักแท้หนักว่า หั่นแหละ มันงามนักแท้นักว่า
เขามัดตอนแลงสามคน แต่ว่า
ได้นี่แล้วบ่ นี่ได้นี่แล้วบ่ กับสองโห่
สี่คนนั่นแล้ว สองโห่เลย ยังเหลือสี่โห่ อีหยังไปสามโห่
นี่พี่น้อง ข้าวเพิ่นได้หลายเปาคัก ป๊อดติโท
ไปนาค่อยได้เหลือ 500
มาเอา เขาขายเปาละแสน
ได้สามโห่
<laughs> บ่ฟ้าวขาย ฟ้าวข้าวขึ้นราคาก็ยังขาย กองเฟืองสูงได้สูงว่าเนาะ มันก็เลอะแล้วฮะ ไปม้างกองเฟือง ข้าวห่อ
ไปม้างกองเฟือง
ข้าวห่อขอได้ส่ำนี้จักอันสองกองก็พอละ สำหรับกองเฟืองนี่ <laughs> กองเดียวยันบ่ได้เนาะ
ได้อยู่พันเปา ได้มัด ได้มัด ได้มัด
บ่เห็นบ่ว่าเฮ็ดปีนั้นทำได้ก็ได้ข้าว 70
ไป บ่าวจอนนี่ไปม้างกองเฟือง
ไปม้างกองเฟืองว่าซั่น
มัดอยู่หั่นหรอบ่ เออ ตีลังกาบุ้มๆ ลงมาแล้ว
ตอนยังน้อยแท้ๆ ก็ตีลังกามาแต่เฮิงพุ้น
เรียบร้อยแล้วย่าแล้ว
กินเบียร์ว่าซั่น ข้าวเที่ยงกินเบียร์ได้ข้าวหลายหั่นแหละบ่ เฮ็ดนาน้อยจะได้หลายเนาะ เพื่อนาพวกเฮา
บ่ฮอด 200 บ่ได้กินปีนี้
โอ้ย แล้วบ่ไปกู
<laughs> เอ้ย เข้ามาในหลายครั้ง สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่ แล้วก็พี่น้องเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายจอนนี่ก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ